ดูสิเราได้อะไรมา ดูค่ะเราได้อะไรมาบ้าง มาหาดูปลาร้ากันค่ะ อันนี้เป็นมะขามเปียก พวกนี้จะเป็นกระเทียมดองแล้วก็ผักดอง เอาหน่อไม้ดองไปหนึ่งขวด โอ้ เอาไปสองดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไปตลาดที่ใหม่ ที่ส่วนมากเขาขายของเอเชียนะคะ ดูซิเราได้อะไรมา ดูค่ะเราได้อะไรมาบ้าง ดูค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกทีละอย่างเลยนะคะ ว่าอะไรยังไงเท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้โปรโมทหรือว่าอะไรนะคะ คือ เราไปซื้อมาเราอยากจะรู้ว่ามันราคาเท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าพี่น้องคนไทยที่มาอยู่ที่เนี่ยเขาจะรู้กันค่ะว่ามันอาหารที่เนี่ยของบ้านเราอ่ะมันแพงโอเคนะคะ เลยลูกชิ้นเนื้อนะคะ ประมาณเกือบ 17 เหรียญนะคะ 17 เหรียญถุงนี้จะอยู่ประมาณ 300 380 บาทค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเทียบกับเงินไทยอัตราตอนนี้นะคะ อันต่อมานะคะทุกคนก็คือ pork ears ก็คือหูหมู เขาจะขายกันกิโลกรัมละ 14 เหรียญนะคะ ก็ตกประมาณ 300 300 กว่านิดๆ ได้มา 2 แพ็คค่ะ แพ็คละประมาณ 230 บาทค่ะ ได้มา 2 แพ็คหูหมู ถัดมาของหายากอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือตีนไก่ เขาจะขายอยู่ประมาณ 5 เหรียญต่อกิโลนะคะ อันนี้ได้ประมาณกิโลหนึ่งพอดี ก็ประมาณ100กว่าบาทนะคะ100กว่าบาท ของหายากเราอยากเราต้องซื้อค่ะ ตัวนี้มะเขือบ้านเราค่ะทุกคน 1 2 3 4 5 6 11 3 6 9 11 ลูก นี่ที่ซื้อมาตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 127 บาทค่ะ นี่นะคะ 127 บาท มาถึงหัวหอมแดงค่ะ ไม่ใช่หัวหอมใหญ่นะคะ นี่เป็นหัวหอมแดง หรือที่เรียกว่าชาร์ลอตนะคะ เนี่ยแหละที่เราซื้อมาแบบนี้ค่ะ ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ 122 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ 122 บาท มาถึงตัวนี้ค่ะมะระจีน หรือที่เขาเรียกว่า melon bitter มา 3 ลูก 3 ลูกจะอยู่ที่อู้10กว่าเหรียญค่ะนี่ จ่ายไป10กว่าเหรียญเอามาจะคูณให้ดู อันนี้ 10.15 3 ลูกอยู่ที่ประมาณ 223 เหรียญค่ะ เนี่ย3ลูกค่ะโอเคนะคะ มาถึงตัวเอกของเราหาซื้อยากมาก ผักกระแยงผักกระแยงบ้านเรานั่นแหละค่ะ นี่ซื้อมาประมาณ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ110 บาทเนี่ยค่ะ แค่นี้จะลองมาปลูกดูค่ะเพราะมันมีรากอยู่ แพงไม่เป็นไรค่ะ ขอให้ได้ โอเคนะคะ มาถึงปลาแห้งปลาอีโกะปลาจิโกะบ้านเรานั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะแพ็คนี้ปลาอีโกะบ้านเรานั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นเงินไทยก็275 บาทค่ะ เนี่ย อร่อย มาถึงปลาซิวตากแห้งค่ะ แอนโชวี ถุงนี้ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็215 บาทค่ะ ชอบมาก มีประโยชน์ แพงไม่แพงไม่ว่ากัน อร่อย ส่วนกุ้งตัวเล็กตัวน้อยในแพ็คนี้นะคะ ส่วนกุ้งตัวเล็กตัวน้อยในแพ็คนี้กุ้งแห้ง อันนี้อยู่ประมาณ270 บาทค่ะ เนี่ยนะ เนี่ย อยากกินต้องได้กิน แพงไม่ว่ากันค่ะทุกคน อยากกินต้องได้กิน มาถึงหน่อไม้ดองบ้านเรา ได้มา2กระปุก ถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วกระปุกนี้ก็ประมาณ140 บาทค่ะ ได้มา2กระปุกก็280เนี่ยค่ะ มาถึงข้าวค่ะทุกคน ตามหาซะ ข้าวเบอร์รี่ค่ะทุกคน พอดีช็อปที่ไปวันนี้มันมีหมดทุกอย่างที่เราต้องการเลย เนี่ยเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ข้าวแห่งศรัทธา ฮักปัน คัดพิเศษ ถุงนี้อยู่ที่ประมาณ570ค่ะทุกคน เนี่ย26เหรียญ ข้าวเบอร์รี่ โอ้ยหามาตั้งนาน โอ้ยขอบคุณคนไทยมากเลยได้กินแล้ว วันนี้ไปซื้อของที่เอเชียเอา Asian shop ได้หม้อมาค่ะ หม้อเหมือนบ้านเราเบาๆ เหมือนสแตนเลส อันนี้อยู่ประมาณ200กว่าบาทค่ะ เหยียบ300ส่วนแบบนี้ชอบมากเลยค่ะ ไซส์พอดี ไซส์พอดีมากเลยตัวนี้ จะอยู่ที่ประมาณ300กว่าบาทเหมือนกันค่ะ ถือว่าไม่แพง ถ้าเราชอบอะไรที่เราชอบก็ถือว่าไม่แพงค่ะทุกคน โอเคนะคะ ทุกคนมาดูกัน300กว่าบาท มาดูกันค่ะ เพิ่งซื้อมาวันนี้ ตรงปกไหม ปกเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ ทุกคนตรงปกค่ะ โอเคนะคะ แบบพอดีเลยค่ะ 300 กว่าบาท ไม่แพงนะ โอเคนะคะ อีกอันนึงค่ะทุกคน อีกอันนึง ซื้อมาสองในวันนี้ อุ้ย เรามาดูกัน นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ เรามาดูกัน 300 กว่าบาทเหมือนกัน กว่านิดหน่อยค่ะทุกคน ประมาณ 50 บาทกว่า อยากได้หม้อแกงที่แบบว่าไม่ต้องใหญ่มาก ไม่ต้องเล็กมากค่ะทุกคน ก็เลยแบบนี้ ห่อมาอย่างดีนะ เนี่ยทุกคน ฝาจับจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ไม่หนักไม่เบา แต่เป็นคล้ายๆกับอลูมิเนียม ล้างง่ายนะคะ ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องเล็กมากค่ะ เนี่ย แล้วดูรูป ทุกคนตรงปกเนาะ ตรงปกนะคะทุกคน โอเคนะคะ ได้มาแล้วค่ะ สองหม้อ ขนาดก็เท่าๆกันนะคะทุกคน แต่ประมาณว่า ชอบตรงฝามัน ตรงเนี้ยฝาเขาแบบดีไซน์มาดีค่ะ 300 กว่าบาท 320 350 ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะทุกคน สวย ชอบค่ะ ราคาก็ไม่แพง โอเคนะคะ